สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะมาเด็ดมะเขือเทศให้เพื่อนๆดูนะคะ ส่วนในกะละมังนี้ก็ไปเด็ดจากหลังบ้านนะคะ แล้วจะเหลือจากข้างบ้านอันนี้ยังไม่ได้เด็ดนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมาเด็ดแล้วนะคะ นี่ในกระแป๋งนะคะก็จะมีผักกาดเขียวค่ะ ผักกาดเขียวแล้วก็มีถั่วฝักยาวค่ะทุกคน นี่ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็มีมะเขือเจ้าพระยานะคะ เก็บมานะคะ แล้วก็มีมะเขือม่วงค่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูมะเขือม่วงนะคะ เนี่ยค่ะเป็นแบบเนี้ย ช่วงหน้าหนาวนะคะ สีจะเป็นสีม่วงนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้พอเริ่มอากาศร้อนจะสีออกเขียวๆหน่อยนะคะ แต่มันจะเกี่ยวกันหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นลูกๆสีมันจะออกม่วงอ่อนๆนะคะ ถ้าหน้าหนาวนี่ ฤดูหนาวนี่สีมันจะเข้มมากเลยค่ะเนี่ย นี่นะการเด็ดมะเขือเทศนะคะทุกคนมันจะมีข้อนะคะ จะมีข้อตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็น จะเป็นข้อนะคะ เราก็จะสามารถหักได้ง่ายๆเลยนะคะ นี่นะคะ มันจะอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน เนี่ยเราก็จะเด็ดตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมีขั้วติดมาด้วย ไม่ต้องออกแรงมากเลยค่ะทุกคน แค่เอานิ้วกดนิดหน่อยก็จะ จะได้มาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยพอลูกเริ่มสีชมพูอย่างนี้ก็เก็บมาได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อเลยนะคะ เอาไว้กินไว้ใส่ตู้เย็นได้ค่ะทุกคน เอาไว้แบ่งเพื่อนบ้านบ้างก็ได้ค่ะนี่จะมีมะเขือเทศอันนี้อีกนะคะทุกคน เดี๋ยวจะใช้ใช้กรรไกรนะคะ ตัดออกเป็นขั้วๆเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปเอากรรไกรแป๊บหนึ่งนะคะ ส่วนมะเขือยาวนะคะ เราจะเลือกลูกใหญ่ๆหน่อยนะคะ เอาไปกินนะคะทุกคน อย่างลูกนี้ก็ได้ขนาดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเด็ดไปเลยนะคะ เอาไว้ทำอาหารได้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มีอีก อีกลูกหนึ่งนะคะ ต้นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะทุกคน